อืม
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคลองท่อแฟมิลี่นะคะ นี่ยามว่างของของเรานะคะ
ไม่ใช่นักโทษนะคะ จะได้ไปไปลอกท่ออะ
ไม่ได้ตัดผักนะคะแต่ว่ารอกินข้าวเสร็จแล้วก็มารอรถผักนะคะ เดี๋ยวพาดูบริเวณรอบๆนะคะ
ที่เถอะอยู่สิ ลุกสิคะ
ลุกสิคะ ลุกลุก
ใครลุกอะคะ
เอามึงสิคะ
ตอนนี้ยังไม่ลุกค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ตั้งค่ะ
ไม่ได้ยินหรอก
ค่ะเดินอีกแล้วค่ะ ยังไม่ได้พักระหว่างข้างขาเลย
ระหว่างทาง
ไปค่ะ ไปไปไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อ่ะ อ่าหัวหน้าเป็นไงบ้างคะ อากาศ
เย็นดี
เอ้ยถ่ายไม่ได้ดูบุหรี่หัวหน้าเก็บบุหรี่แป๊บนึง เมื่อกี้บุหรี่ติดปะ
อืม
นี่นะคะ เราเปลี่ยนไร่ใหม่อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราตัดดงเดิมเสร็จนะคะ แล้วก็ย้ายไร่มา นี่เราพักกินข้าวนะคะ รอรถผักมานะคะ เนี่ยค่ะ ซูมซูมภูเขาให้ดูเลยค่ะ นู่นนู่นทางนู้น
นี่
นี่นะคะ มองไม่เห็นเลย
เห็น
นี่นะคะภูเขานะคะ ร้อนมากค่ะ บรรยากาศวันนี้ ร้อนจนปวดหัวแล้วค่ะ นู่นนะคะ รถผักเริ่มมาแล้วค่ะ
ไหนวะ
นู่นไง
อืม
นี่นะคะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ คือว่านี่เรารอผักนะคะ นี่ค่ะ ผักที่เรากองไว้นะคะ ที่จะเตรียมขึ้นรถนะคะ โอ้ย นี่นะคะผัก ผักที่เราตัดแล้วก็มากอกไว้นะคะ แล้วก็มากองไว้เพื่อรอขึ้นรถนะคะ กี่นาทีแล้ว
หนึ่งนาที
นี่ค่ะมาถามป้าๆเลยค่ะว่า อากาศวันนี้เป็นไงบ้าง
แป๊บนึงนะคะ
ยังยังป้ายังยังแป๊บนึง
เย็นค่ะ อากาศอย่างนี้เย็นค่ะกายออก
เฮ้ยมันปัดอะไรนักหนา
โอ้ยอ่ะ
นี่ค่ะป้าป้าเป็นอากาศเป็นไงคะบ้างคะ
โอ้หนาวชิบหาย
เฮ้ยป้าแตง
หนาว
เปิดแล้วนี่มา
หนาวมาก
ป้าแก้วการฟันพูดดีแล้วนะคะ
บอกบอกว่าป้าแก้วบอกว่าหนาวมากเลยจ้ะ นอนนอนงอกองงอขิงแล้วไง
นี่นะคะ โอ้โหแต่ก็มีลมพัดนะคะ
นู้นนู้นนู้นน้องต่อนู้น เอาทนตุ๋ยดูยังไม่ดูเว้ย
นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช่องของท่อแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลงไปทำงานก่อนนะคะ
นี่ถ่ายเราป่ะเนี้ย
นี่ค่ะ หัวหน้านี่ค่ะภรรยาหัวหน้านะคะ เขาเป็นคนขี้เล่นค่ะ เล่นกับกล้องเลยค่ะ
ค่ะ
อากาศเป็นไงบ้างคะวันนี้
แล้วเล่นขี้ไหมคะ
อากาศอากาศเลนเย็นค่ะพัดลมพัดเย็น
อ่านู่นค่ะนี่ค่ะนู่นลูกอีกหนึ่งคนนะคะ ลูกสาวหัวหน้านะคะ อืม ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวลงทำงานก่อนนะคะ แต่อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยค่ะ ช่องของท่อแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ส่องเราด้วย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พี่ยุ้ยเห็นปะจับถือหน่อยดิ ปิดด้วย
พอแล้ว
ปิดยัง
จ้า